ตีไงชิงฉับชิงฉับเงี้ยเหรอพี่
ไม่ ลองลองซ้อมก่อนจะกล่าวถึงพี่เที่ยวคนเดียวโดกเด็กร่างกาย
เนี่ยอายยังเล็ก
ยังเล็กไม่รู้จักอะไรมีมือทำกินเอาอัด
อัดเลยยาวเลยจ้ะ
จะกล่าวถึงพี่เที่ยวคนเดียวโดกเด็กร่างกายยังเล็กยังไม่รู้จัก อะไรมือมือทำกินฉันมีตีนอยากเต้นอยากลำอยากเล่นไม่รู้เป็นเรื่องอะไร อะไรมันเกิดเรื่องเป็นลางอยากจะล้างถิ่นเราไม่อยากอยู่ถิ่นเก่าอยากจะอยู่ถิ่นใหม่ประพฤติตัวผิดเขาอยากเป็นเหล่านักเลงก็ตั้งแต่นั้นฮัดเพลงเลยฮัดพลาย
เฮชาชา
ชา ชาชา
ชา
ชา
ชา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 
ชาชา น้อยแม่
น้อยแม่
รอยตีนเท่าพอลอดคอเท่าเขียวหากิน
เขาลงช้าก่อนนะ
คนเดียวเดินลัดทางไกลพิษณุโลกหนังลอกเดินมากอกบ้านหมีดอนเมืองพระชีบ้านบุงพิชัยหนองตูมคลองตาลบึงสานท่าสักวังหินน้ำหักหนองเฮียเต่าไห้ เต่าให้แม่พวกบางโพฉันเดินโพวังพิพาทสวรรคโลกโคราชสถานีสุโขทัย
โอ้ไทย
สุโขทัย ไล่อ่อยดาราถึงตาลผ้าของพับถึงบ้านอย่างขยับจวนจะได้แม่ยาย
ชา ชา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 
น้อยแม่
น้อยแม่
ราชพวงบางกะพีราชพีเมืองแพบ้านโคนรับเหล่น้ำลิดเชียงราย เชียงรายเชียงแสนเชียงคำถ้าข้ามชายแดนไปเจอเอาลาวแทงแหลนพอเลิกคาเห็นลายใช่
แล้วก็ลงชา
จ้า เออจ้า
ชาชา ชา
ลูกคู่ก็ต้องรับอย่างนั้นแหละชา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 
ชาชา
น้อยแม่
อ๋อ